ภาวนาจากใครก็ได้นะตลาดไม่ได้สนใจว่าใครหรอกตลาดสนใจว่าขอให้มีความชัดเจนเถอะถ้าตรงนั้นชัดเจนตลาดหุ้นก็เป็นปัจจัยบวกระยะสั้นได้ตลาดหุ้นไทยเดือนมิถุนายนน่าจะชัดเนาะตอนนี้มันถูกดันด้วยหุ้น3ตัวเท่านั้นเองในอเมริกาแต่หุ้นในกลุ่มอื่นๆเนี่ยยังแย่อยู่โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มธนาคารในประเทศสหรัฐอเมริกาบางทีเราก็พูดกันไปเราก็ล้มล้มล้มกันไปแล้วเราก็ลืมใช่ไหมเพราะมันเงียบไปแต่การล้มลงของธนาคารสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ว่าล้มปุ๊บจบปั๊บนะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะพอธนาคารอเมริกาล้มปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือธนาคารเนี่ยปล่อยสินเชื่อน้อยลงมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นสินเชื่อ credit card ของสหรัฐอเมริกาที่ใช้กันเยอะนะครับคราวนี้แบงก์ก็ปล่อยสินเชื่อบัตรเครดิตน้อยลงแล้วก็สินเชื่อ SME เนี่ยชัดเจนมากเลยปล่อยน้อยลงแล้วก็เงินเนี่ยที่มีอยู่ก็ไหลออกจากแบงก์ก็วิ่งเข้าไปที่ตลาดเงินมากขึ้นแล้วก็สังเกตว่าเงินดอลลาร์แข็งเนี่ยก็แสดงว่ามีเงินหลายส่วนหนึ่งก็ไหลไปที่สกุลเงินดอลลาร์ด้วยเหมือนกันก็คือถือเงินสดเรื่องพวกนี้มันยังไม่จบที่สำคัญเนี่ยผมไปดูตัวเลขปริมาณเงินสดที่อยู่ในระบบของธนาคารเนี่ยมันลดลงเยอะมากเลยนะครับเขาเรียกว่า M2 M2 นี่ก็คือปริมาณเงินที่เป็นเงินสดกับเงินฝากในธนาคารนะครับ M2 เนี่ยมันลดลงเร็วมากที่มันลดลงเร็วเพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยไม่ได้อัดฉีดเงิน QE 5 QE 6 เข้าไปเหมือนเมื่อก่อนละตรงเนี้ยมันจะทำให้บริษัท SME โดยเฉพาะนะครับขนาดกลางขนาดเล็กที่หุ้นไม่ขึ้นนะครับจะมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆแล้วจะกลายเป็นหนี้เสียแล้วก็จะกระทบกับระบบธนาคารอีกรอบหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ต้องรอหนึ่งนะครับเพราะว่าธนาคารเนี่ยเพิ่งล้มไปมาตรฐานการปล่อยสินเชื่อก็เพิ่งเกิดสินเชื่อชะลอตัวก็เพิ่งมาหนี้เสียก็กำลังจะเพิ่มขึ้นมันก็จะไล่ๆมาแล้วก็จะกระทบกับธนาคารพาณิชย์อีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะกระทบกับภาพรวมของเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดัชนีชี้วัดหลายๆตัวก็บอกว่าอเมริกาเนี่ยน่าจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจหดตัวถ้าไม่หดตัวก็ stagflation ก็คือเติบโตในอัตราที่ค่อนข้างต่ำโตยากต่อให้ไม่ recession หรือเศรษฐกิจหดตัวเนี่ยก็โตยากเพราะว่าปริมาณหนี้ค่อนข้างสูงต้องเข้าใจว่าวันนี้ปริมาณหนี้เทียบกับขนาดเศรษฐกิจด้วยนะครับไม่ใช่ปริมาณหนี้เทียบกับขนาดเศรษฐกิจเยอะมากที่สุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2แล้วมันก็จะเยอะขึ้นไปอีกเพราะว่าตัวอเมริกาเนี่ยจะขอขยาย debt ceiling เข้าไปอีกก็คือขยายเพดานหนี้ขึ้นไปอีกก็จะเป็นหนี้มากขึ้นอีก